ดีค่ะ หนูชื่ออัญญาเงินอยู่นะค่ะ ชื่อเล่นชื่อโฟกัสนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาอ่านคำศัพท์คณิตค่ะ เริ่มเลย1 2 3 8บวก1ได้8แล้ว 9เอา9ไปบวกกับ2นะคะ ก็กลายเป็น 10 11ค่ะ แล้วก็ได้เอา1มาตั้ง แล้วก็เอา1ไปทดอยู่ข้างบนเลข6นะคะ แล้วก็นับ6บวก0ได้6ค่ะ แล้วก็เอา6ไปทดกับเอา6ไปบวกกับ4นะคะ6แล้ว7 8 9 10นะคะ แล้วก็เอา 10 ไปทดกับ 1ก็กลายเป็น
สำหรับไอเดียเก๋ๆไอเดียดีๆวันนี้พาไปดูร้านอาหารที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเขาเอาอาหารไทยรวมไปถึงอาหารปักใต้
11 ค่ะแล้วก็เอา 1 มา ตั้งนะคะ
มาซีลแล้วก็แช่แข็งแช่ฟรีซไว้ส่งขายไปทั่วประเทศ
แล้วก็เอา 1 มาทดข้างบนนี้ค่ะ แล้วก็5 บวก3 ได้
นอกจากราคาจะไม่แพงแล้วยังการันตีนะครับว่าอร่อยเหมือนไปทานที่ร้านเลยติดตามได้กับช่วงเศรษฐกิจติดดาวครับ
5 แล้วก็ 6 7 8 แล้วก็เอา 8 ไป ทดกับ1นะคะ ก็กลายเป็น
เจ้าของร้านครัวมีดีจังหวัดพิษณุโลกและพนักงานต่างคน
9 ค่ะ แล้วก็ตอบ 9 ไว้
คำตอบคืออะไรคะ
ต่อช่วยกัน
คำตอบคือ
นำเมนูอาหารภาคใต้
111
ทั้งน้ำพริก
อืม
ค่ะ
ไตปลา
คำตอบคืออะไรคะเก้า
คั่วกลิ้ง แกงคั่วหอยขม แกงเหลือง ผัดพริกสะตอกุ้งสด
911 ค่ะ
อ๋อ
จากนั้นก็นำไปบรรจุลงถุงเพื่อนำ
โอเคค่ะ
ข้อที่3 400บวก500บวก100 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 4บวก5ได้9บวกอีก1เป็น10ใส่10
อืม เท่ากับข้อนี้ตอบเท่าไหร่
เท่ากับข้อนี้ตอบว่าเป็น1,000
อืม
400บวก500บวก100 0บวก0บวก0ได้0 0บวก0บวก0ได้0 4บวก5บวก1ได้10ใส่0ตัวเล็กๆแล้วก็ใส่1
เขียนตอบด้วยค่ะ
ตอบตอ ตอบ ขีดเส้นตรงนี้ก่อน ขีดเส้น ตรงนี้ หนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้น
ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
1,000ค่ะ
โจทย์เขามีอะไรบ้างครับ มีเลขอะไร มีอะไรครับเนี่ย
มีเลข400 500 100
โอเค อ้าวเราตั้งโจทย์เรียบร้อยแล้ว ในหลักหน่วย มีอะไรบ้าง 0กี่ตัว
ในหลักหน่วยมี0 3ตัว
0 3ตัวบวกกันได้เท่าไหร่
0 3ตัวบวก0 0 0บวก0บวก0ได้0
อ้าวหลักสิบ
หลักสิบ0บวก0บวก0ได้0
อ้าวโอเคครับแล้วในหลักร้อย
4บวก5ได้9บวกอีก1ได้10
อ้าว ใส่0ในหลักไหน
ใส่0ในหลัก ใส่0ในหลักร้อย
อ้าวโอเค1แล้วใส่1ในหลัก
พัน
เนื่องจาก ไม่มีบวกใช่ไหมครับ อ้าวคำตอบคือ
1,000